อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Ya, bunyi hok ni ni. Patut hok you. Deh, kena hang tau. จะเปิดทำไม
โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ วันนี้เรามาต่อนะคะจากคาบที่แล้วนะคะ
Oh, ya, dia cerita hok ya. Cara mula-mula. Okey.
เห็นชัดเจนไหมคะนักเรียน เห็น PowerPoint ชัดเจนไหมคะ ชัดนะ โอเค ทีนี้เราไปดูนะคะ รูปประโยคปฏิเสธที่ใช้ yet นะคะ เพื่อบอกว่าสิ่งที่กริยาของประโยคนะคะ สื่อความหมายนะคะ ยังไม่ได้เกิดขึ้นในขณะที่ผู้พูดนะคะ ในขณะที่พูดแต่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ได้ยินไหม ได้ยินไหมคะ โอเคนะ ทีนี้เรามาดูข้อที่1นะคะ ทบทวนจากคาบที่แล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูข้อที่1นะคะ รูปประโยคนะคะที่ประธานเป็นเอกพจน์ประธานเป็นเอกพจน์ ประธานเอกพจน์คืออะไรบ้างคะ คือใครบ้าง คือใครบ้างคะ ประธานเอกพจน์ประกอบด้วยใครบ้างคะ
ตอบตรงนี้เลย ปิดเสียงพี่หรือเปล่า
จะปิดเสียงของพี่นี่แหละ
ได้ยินไหมคะ
นี่ของพี่เหรอ
มันได้ยินไง
ประธานเอกพจน์ใครบ้างคะเกณฑ์ ตอบดังๆเลยค่ะ He she it นะคะ แล้วก็ชื่อคนนะคะ เหล่านี้เราเรียกว่าประธานเอกพจน์นะคะ บวกด้วย hasn't หรือ has not นั่นเองนะคะ บวกด้วยกริยานะคะ กริยาช่องที่3
ฟังเสียงฟัง
แล้วก็สิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นขณะที่พูดนะคะ บวกด้วย yet นะคะ ตัวอย่างของประโยคก็คืออ่านพร้อมๆกัน
เนี่ยมันบอกแปลเหตุผลไม่เสถียรแสดงว่ามันจะเป็นเรื่องของ
ให้ใครอ่านดีผู้เดชละกัน
เนี่ยเสียงออกมา
อ่านว่ายังไงคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ
ไม่หายหรอกมันยาก
อ่านว่ายังไงคะพอเด็ก ตัวอย่างข้อที่1ค่ะ
แล้วก็นู่นอ่ะ
ตัวอย่างข้อที่1นะคะ
เปิดหนังสือเลยครับ
นี่ไงเสียหูฟังก็ทำไมได้ยินข้างนอกอ่ะ
เปิดหน้า 86 นะคะนักเรียน
ไอ
ได้ยินไหมคะ
อืม
พี่ไม่เข้าใจนะ
อะไรคะเรียนไปแล้วต่อมานาได้ยังไงคะเดี๋ยวให้อาติฟอาติฟอ่านละกัน เด็กชายอาติฟมาเซดีค่ะ ตัวอย่างข้อที่1ค่ะ อ่านว่าไงคะ
He hasn't finished making the birdhouse yet.
โอเคนะคะความหมายคืออะไรคะ
เขายังทำการบ้านนกไม่เสร็จ
เขายังทำบ้านนกยังไม่เสร็จนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
พี่พับพี่เอาตัวเล็กไปนะดูดิ
โอเคนะคะต่อไปข้อที่2นะคะ รูปประโยคที่ประธานเป็นพหูพจน์นะคะ
แสดงว่าเน็ตอ่อนมาก
ประธานพหูพจน์ ได้แก่อะไรบ้างคะ
เน็ตอ่อนมาก แต่ถ้าพี่ต่อสายอีกเส้นหนึ่งปุ๊บตรงนี้เนี่ย
ประธานพหูพจน์ได้แก่ใครบ้างคะ ตอบค่ะช่วยกันตอบเร็ว
U V D
U V D นะคะเหล่านี้เราเรียกว่าประธานพหูพจน์นะคะ
ต่อตรงนี้ได้ด้วย
บวกด้วยอะไรคะ
เห็นไหมลูก
บวกด้วยอะไรคะ
เห็นนะ กำลัง
อยู่ในหนังสือเทียบ
ไม่พี่กำลังนั่งดูอยู่ที่ ทีวีขนาดจอเล็กจอใหญ่เพราะปีหน้าคือเป็นสัตว์เรียน
บวกด้วยอะไรคะ บวกด้วย haven't นะคะ haven't เราใช้กับประธานที่เป็น
พหูพจน์
ประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ นะคะ haven't ย่อมาจาก have not นั่นเองนะคะ
เดี๋ยวพี่เอาหูฟังพี่ก่อน
ต่อไปบวกด้วยกริยาช่องที่
สาม
3นะคะสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น นะคะตัวอย่างประโยคอ่านว่ายังไงคะตัวอย่างประโยค อ่านว่ายังไงคะ ฟารฮานอ่านว่ายังไงคะ โอเค they haven't finished making the bird house yet นะคะพวกเขายังทำบ้านนกไม่เสร็จนะคะโอเคเข้าใจหรือยังคะตรงนี้ คำว่า yet เข้าใจหรือยังคะ
นะครับ
คนอื่นล่ะคะเข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมเอ่ย
พูดอะไร
ตอบค่ะ เข้าใจแล้วนะคะโอเคคำว่า yet นะคะใช้ในรูปประโยค ใช้ในรูปประโยคปฏิเสธนะคะจำไว้เลยนะ yet ใช้กับรูปประโยคนะคะรูปประโยคปฏิเสธ นะคะ โอเคต่อไปไปดูต่อนะคะ หน้า 86ผ่านไปแล้วไปดูหน้า 87 ต่อค่ะ หน้า 87 นะคะ รูปประโยคที่ใช้บอกเล่าเรื่องระยะเวลานะคะโดยใช้คำวิเศษ since กับ for นะคะ รูปประโยคบอกเล่ารูปประโยคบอกเล่านะคะ ก็คือประธาน ประธานก็ได้แก่ I นะคะ you we they เหล่านี้นะคะเราเรียกว่าประธานนะคะ บวกด้วย have บวกด้วย have แสดงว่าประธานนะคะ ต้องเป็นประธานพหูพจน์หรือว่าเอกพจน์คะ
Happy.
ถ้าบวกด้วย have แสดงว่า แสดงว่าประธานต้องเป็นพหูพจน์นะคะ ต่อไปทีนี้ไปดูต่อนะคะกริยาช่องที่3บวกด้วย since หรือ for นะคะบวกด้วยระยะเวลานะคะจุดเริ่มต้นของเวลาที่ทำสิ่งนั้นๆนะคะ ตัวอย่างอ่านว่ายังไงคะเด็กชายดาฮลาน
Ada
เร็วค่ะ
ตัวอย่าง
They have อะไรคะ
They have been January.
They have been there since January นะคะสังเกตดูประธานเป็นใครคะ
Day.
ประธานเป็น they นะคะจัดอยู่ในประธานพหูพจน์นะคะ บวกด้วย have นะคะบวกด้วยกริยาช่องที่3คืออะไร
B.
Been นะคะ been นั่นเองนะคะ there นะคะ since January ความหมายก็
January.
ลองทดสอบ
คือพวกเขาไปที่นั่นตั้งแต่
ลองทดสอบฟังมันจะบอก
เดือนมกราคม
เห็นใส่ยี่ห้ออื่นก็ไม่เคยแบบสนิทสักที
นะคะ โอเคต่อไปทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำในคาบนี้เลยนะคะ
เออเงียบเลย
เปิด โอเคนักเรียนเปิด
อย่าซื้อหัวเว่ยนะใช้ผิดยี่ห้อปุ๊บมันไม่ได้ผลเลยไม่ดี
เปิดหน้า 100 นะคะนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า100เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกัน
แล้วก็ไม่ใช่หัวแรกด้วย ใช้ได้หัวเว่ย
นะคะ
เสียยี่
ครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกัน เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนเติมประโยคให้สมบูรณ์โดยใช้ already หรือ yet นะคะ yet อย่าไปเข้าใจเรื่องอื่นเลยนักเรียน yet ในที่นี้นะคะ ความหมายก็คือ ทำยังไม่เสร็จนะคะใช้ในรูปอะไรคะใช้ในรูปปฏิเสธนะคะใช้ในรูปปฏิเสธใช้กับคำถามได้ไหม ใช้ในรูปคำถามได้ไหมเอ่ย
อืมได้
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ไหมคะ จากที่เราเรียนเมื่อกี้ใช้ในรูปคำถามได้ไหม นะคะใช้ในรูปคำถามก็ได้นะคะยกเว้นกับบอกเล่านะคะ yet สามารถใช้กับประโยคปฏิเสธแล้วก็บอกเล่าไม่ใช่ yet สามารถใช้กับประโยคปฏิเสธแล้วก็คำถามนะคะส่วนบอกเล่าเราจะใช้ already never นะคะหรือ just
ต่อไปต่อไปกัน
นะคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่1ข้อที่1อ่านว่ายังไงคะข้อที่1 we have อะไรคะ โอเค we have met our English teacher ข้อนี้นะคะเป็นประโยคบอกเล่าประโยคคำถามหรือว่าประโยคปฏิเสธคะ
คำถาม
ดูดีๆนะข้อที่1เป็นประโยคอะไรคะ
E U L A B C
เป็นประโยคอะไร เป็นประโยคบอกเล่าความหมายคืออะไรนะ
ปฏิเสธ ความหมายคือ
We have
we have
พวกเรามีอะไรคะ
พวกเรามีคุณครูสอนภาษาอังกฤษ
พวกเรา คำว่า met คำว่า met นี้นะคะเป็นกริยาช่องที่3ของอะไรของ meet นะคะ meet our English teacher แปลว่าพวกเรานะคะมีการพบกับคุณครูสอนวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะคิดว่าข้อหนึ่งนี้ใช้อะไรคะ already หรือ yet คะ
Already.
Already เขียนคำตอบลงไปเลยค่ะ already เขียนเลยค่ะ ตัวเลือกอยู่ข้างบนนะคะ already หรือ yet นะ already คำนี้ก็คืออ่านว่า already นะ ส่วนอีกคำหนึ่งอ่านว่า yet นะคะโอเคเนาะต่อไปไปดูข้อที่2ต่อ ข้อที่2ต่อนะคะ All of my friends have gone to เขาใหญ่dot dot dot ประโยคนี้นะคะเป็นประโยคอะไรเอ่ย บอกเล่าปฏิเสธคำถามคะ
Go.
บอกเล่า
เป็นประโยคอะไรคะ
บอกเล่า
บอกเล่านะคะ ถ้ามีจุด full stop นะคะ ไม่มีเครื่องหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะมีจุด full stop แสดงว่าประโยคนั้นเป็นประโยคบอกเล่า ถ้ามีเครื่องหมาย question mark ข้างหลังเป็นแสดงว่าเป็นประโยคอะไรเอ่ย
ประโยคคำถาม
ประโยคคำถามนะคะ ถ้ามี not นะคะ มี not เชื่อมประโยคนะคะ แสดงว่าเป็นประโยคอะไรคะ
อ่า
ปฏิเสธนะคะ เก่งมากนะคะ ทีนี้ข้อที่ 2 นี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ เป็นประโยคบอกเล่านั่นเอง ทีนี้เราไปดูนะคะ เราไปดูคำว่า all of my friends แสดงว่าเพื่อนนี่กี่คนคะ
หลายคน
อ๋อหลายคนสังเกตดูนะคะ สังเกตดูคำว่า friends นะคะ มีการเติมอะไรคะ
S S
เติม s มักกะรอมเข้าใจไหมคะมีการเติม s ด้วย ถ้า friend เฉยๆนะคะ my friend เฉยๆ เพื่อนของฉัน
ก็คือ
เพื่อนของฉันกี่คน ถ้าไม่มีการเติม s เพื่อนของฉันกี่คนคะ
เป็นของฉันคนเดียว
คนเดียวหนึ่งคนนะคะ ถ้ามีการเติม s นะคะ ด้านหลังแสดงว่าเพื่อนของฉันกี่คนคะ
หลายคน
หลายคนนั่นเองนะคะ ต่อไป have have ตามด้วยประธานพหูพจน์นะคะ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์นะคะ หลายๆคนตามด้วย have บวกด้วยกริยาช่องที่
สาม
3 go went gone นะคะคำว่า go เนี่ยย่อมาจากไม่ใช่ย่อมาจากอะไรมาจากกริยาช่องที่ 1 ของคำว่า go นั่นเองนะคะ
ดู
to เขาใหญ่ ข้อนี้เติมอะไรคะ เติมอะไรคะ
Already, already,
เติมอะไรคะ
already.
Already ถูกต้อง ต่อไปไปดูข้อที่ 3 ต่อนะคะ ไปดูข้อที่ 3 ต่อ The children haven't finished their reports นะคะ ข้อนี้เป็นประโยคอะไรคะ ข้อที่ 3
ประโยคบอกเล่า
ปฏิเสธสังเกตได้จาก
Haven't.
สังเกตจากตรงไหนคะ
Haven't.
Haven't มีการเติมอะไรคะ
เติม
เติมอะไรเอ่ย เติม not นั่นเองนะคะ ถ้ามีการเติม not แสดงว่าประโยคนั้นเป็นประโยคปฏิเส
เต
ธนะคะข้อนี้เติมอะไรคะ
ติม yet.
Yet นะคะ ถูกต้องนะคะความหมายก็คือเด็กๆนะคะยังทำรายงานเสร็จหรือยังคะ
ยัง
ยังไม่เสร็จนั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูต่อข้อที่ 4ทันไหมมักกะรอมทันไหมคะทันนะ โอเค ต่อไปข้อที่ 4 นะ ข้อที่ 4ถามว่า have you done นะคะ have you done your homework? Have you done your homework แปลว่าอะไรคะ
You have you done
คุณทำการบ้าน
หรือยัง
คุณทำการบ้านหรือยังใช่ไหมคะนี่เป็นประโยค
ถาม
คำถามนะคะสังเกตดู have ขึ้นต้นประโยคเพราะว่าประธานคือใครเอ่ย
ประธานคือ
you นะคะกริยาช่องที่ 3 คืออะไรคะ
Your
done นั่นเองนะคะข้อนี้เขาถามว่าคุณทำการบ้านเสร็จหรือยังเป็นประโยคเป็นประโยคคำถามเติมอะไรคะข้อนี้
Yes.
เติม yet โอเคเขียนคำตอบเลยนะคะนักเรียน เขียนคำตอบไปเลยนะโอเคต่อไปข้อที่ 5 นะคะข้อที่ 5 ถามว่านะคะโจทย์ข้อที่ 5 เขาบอกว่า the students have dot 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 learned a lot about birds นะคะ the student คำว่า the student เป็นอะไรคะเอกหรือว่าพหู
พหูพจน์
พหูพจน์นะคะสังเกตดูนะถ้ามี have ด้วยเชื่อมด้วยแสดงว่าเป็นพหูพจน์นะนักเรียนจำไว้เลยนะถ้ามีหลายคนนะคะตามด้วย have ต่อไป dot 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 learned นะคะ learned เป็นกริยาช่องที่ 3 ของอะไร learn นะคะ a lot about bird นะคะความหมายข้อนี้เขาบอกว่า นักเรียนนะคะมีอะไรคะ มีการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำอะไรคะ มีการเรียนรู้เกี่ยวกับ
นก
นะคะเกี่ยวกับนกมากมายเลยนะคะอันนี้เป็นประโยคอะไรเอ่ย
ประโยค บอกเล่า
บอกเล่าเติม
บอกเล่า เติม already
already นะคะโอเคต่อไป 6 7 8 เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำเองได้ไหม
ได้ครับ
โอเคเนาะ6 7 8 ให้นักเรียนทำเองสังเกตดูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังข้อที่ 6 แล้วก็นักเรียนตอบเองนะ ข้อที่ 6 Susan hasn't had lunch dot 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 ต่อไปข้อที่ 7 Have you seen the robins
จบเลย
ต่อไป the last I have dot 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 taken pictures of many birds
อืม
6 7 8 นะคะนักเรียนทำเองนะ
Dah lah sudah ah. Dah lah sudah ah. Dah sudah nak rumah ya tu. เรียบร้อย
Have you finished เสร็จหรือยังคะ
Kenapa?
เสร็จยังเอ่ย อาเกนเสร็จแล้วอาติบเสร็จยังคะ
กำลังจะเสร็จแล้วครับ
กำลังจะเสร็จ อาริสอากินไอมานเสร็จหรือยังคะ
Robin Robin
เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกันนะถ้าเสร็จแล้วนะคะ
I have
มักกะรอมได้ไหมมักกะรอม
picture of my bird.
มักกะรอมทำได้ไหมคะ
Have you ever heard? อะไรนะ You
Nak jumpa. Main tak bawa surat lah. Wah, kadang mama mana?
เสร็จแล้วนะคะ
Ikat rambut semua. Mata sabut
เพื่อนคนอื่นๆไม่ทราบว่าเสร็จกันหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จกันทุกคนแล้วนะ มีใครยังไม่เสร็จบ้างคะมีไหม มีไหมคะ
เสร็จแล้ว
ไม่มีนะโอเคข้อที่6 Susan hasn't had lunch ข้อนี้เป็นประโยคอะไรเอ่ย
ประโยค
ข้อที่6เป็นประโยค
ปฏิเสธ
ปฏิเสธนะคะซูซานซูซานเป็นประธานอะไรคะเอกหรือว่าพหู
เอก
เอกพจน์นะคะดังนั้นเราต้องใช้ haven't หรือว่า hasn't คะ
Hasn't
hasn't แล้วก็กริยาช่องที่3คืออะไรคะ
Had
had นะคะ had นี้มาจาก อะไรนะ have has นะคะ ช่องที่2ก็ had ช่องที่3ก็ had เช่นเดียวกันนะโอเคต่อไปข้อที่7ข้อที่7 Have you seen the robins อันนี้เป็นประโยคคำถามนะคะเพราะว่ามีเครื่องหมาย question
Mark
mark นะคะ have you นะคะ have สังเกตดู have นะประธานเป็นพหูพจน์ดังนั้นต้องใช้อะไร
Already
ต้องใช้ have นะคะต่อไปกริยาช่องที่3คืออะไรคะ
See
see นั่นเองนะคะโอเคข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย
Already
ตอบอะไรนะ
Already.
ดูดีๆค่ะตอบอะไร โอเคนะต่อไปข้อที่8นะคะข้อที่8 I have dot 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 taken picture of many birds นะคะ I นะคะ I ตามด้วย have นะคะ have สังเกตดูนะ have ใช้กับ I นะคะเพราะว่าประธานเป็นอะไรคะ เป็นอะไรเอ่ย
ประธานเป็น I
ต่อไป taken taken เป็นกริยาช่องที่
3
3นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกันนะข้อที่1นะคะข้อที่1 we have
Already.
Already met our English teacher นะคะใครถูกก็กาถูกไปเลยนะคะ ใครถูกก็กาถูกไปเลย ต่อไป ต่อไปข้อที่2 All of my students sorry all of my friends have gone to เขาใหญ่
Already.
ตอบอะไรคะข้อนี้
Already.
Already นะคะโอเค already ข้อที่2ตอบ already นะคะ เพื่อนของฉันนะคะ เพื่อนของฉันทุกคนเลยนะคะไปไหนไปเขาใหญ่ไปมาหรือยังไปมาแล้วนะคะต่อไป ข้อที่3 The children haven't finished their reports ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย
Yes.
Yet นะคะ คะ อะไรคะ ข้อที่3นะคะ นักเรียนนะคะเด็กนักเรียนยังทำรายงานเสร็จหรือยัง
ยัง
ยังไม่เสร็จข้อนี้ตอบ yet นะคะ ต่อไปข้อที่4นะคะ Have you done your homework ตอบอะไรคะ
Yes.
Yet นะคะ คุณทำการบ้านเสร็จหรือยังนะคะตอบ yet นะข้อที่4ต่อไปข้อที่5นะคะข้อที่5 The students have have อะไร have อะไรคะ
Already.
Already learned a lot about bird นะคะนักเรียนมีการเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับนก มากมายนะคะ อันนี้ตอบ already นะคะข้อที่5นะคะต่อไปข้อที่6ข้อที่6นะคะ Susan hasn't had lunch ซูซานกินข้าวเที่ยงมาหรือยังคะ
ยัง
แสดงว่าข้อนี้เติมอะไรนะ <coughs> ข้อนี้เติมอะไรคะ
Yes.
<coughs> เติม yet นะคะซูซานยังไม่ได้รับประทานอาหารเที่ยงเลยนะคะ ต่อไปข้อที่7 Have you seen the robins อะไรคะข้อนี้ ตอบอะไร ข้อที่7 Have you seen the robins yet หรือ already ตอบอะไรคะ
Already.
อาติบอกว่า already
อืม
ข้อนี้ตอบ yet นะคะ คุณนะคะคุณเคยเห็นนกโรบินไหมนะคะ
บอกโอเค มาอ่าน
ต่อไปข้อที่10เอ้ย sorry ข้อที่8ดูเลขผิดนะคะ I have อะไรคะ Already taken picture of many bird นะคะข้อนี้ตอบ already นะคะฉันมีอะไรคะ ฉันมีการถ่ายภาพนะคะภาพอะไรภาพนกนะคะจำนวนหลายๆตัวนะคะโอเคมีใครจะถามอะไรไหมคะคาบนี้ มีไหมคะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีนะคะแล้วก็แบบฝึกหัดที่นักเรียนทำไปนะคะนักเรียนส่งในไลน์ที่เชื่อยะด้วยนะคะ โอเคนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ การเรียนวิชาภาษาอังกฤษก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
เดี๋ยวเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปนะคะ อ๋อแป๊บหนึ่งค่ะขอเช็คชื่อแป๊บหนึ่งลืมเช็คชื่อเมื่อกี้ ลืมเช็คชื่อเมื่อกี้ว่าใครมาเรียนบ้างวันนี้
Ambil telefon ya.
เดี๋ยวเช็คชื่อแป๊บหนึ่งนะคะสักครู่หนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ ดาฮาลัน ดาฮาลันมา นูรูฟาติน อยู่ไหมคะ นูรูฟาตินนู อยู่ไหมคะ นูรูฟาตินนูนูรฟาเดียอย่าเพิ่งออกนะคะให้คุณครูเช็คชื่อก่อน อยู่นะคะมิฟดอน มิฟดอนอยู่ไหม มักกะรอม มานะคะมุฮัมมัดอาเกนบุราเฮง มานะคะอากินอาริสหับหาอยู่ไหมคะ
อาริสขา
ต่อไป อับดุลมูไอมีนตัสนีม
ไป
อยู่ไหมคะ ฟารฮาน ฟารฮานอยู่ไหมเอ่ยอยู่นะคะมูนีฟาอาติบมาเซดี
อยู่ครับ
มูนีฟาอยู่ไหมคะ อามิรุลอามานอาริฟิน อยู่นะคะต่อไป อัฟดอนอารฮัม อัฟดอนอารฮัมนิสรินสุขเสนี อิสกันดา ฮากิมีซาซานา ฮากิมีซาซานาอยู่ไหมคะ อาพิญญา มุฮัมมัดนาเบล
Biasa.
มุฮัมมัดนาเบลอยู่ไหมคะ ต่อไป ไอมานนุรไอมี ใครคะอยู่คะไอมานนุรไอมีอยู่ไหม นุรไอมี
Ada.
พิชยธิดา อัสรอน มัสตุรีนา สุศิรา ภูวเดช โอเค อยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปนะคะ